พี่น้องจ๋าเฮากลับมาเข้าป่าหาเห็ดกันต่อค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเก็บเห็ดคลิปมันยาวต้องเอามาเฮ็ดต่อเป็นคลิปที่2 EP ที่2ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้แต่เห็ดแต่ดำเด้พี่น้องเห็ดอย่างอื่นก็มีนำค่ะ เอามาลุ้นกับมาดามแจ๋วว่าสิได้เห็ดอีหยังเพิ่มขึ้นอีกพี่น้องเอาลุยนำกันจ้ะตามมาค่ะ ป๊าดพี่น้องข่อยมาแล้วเห็ดดำหากินยากเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เห็ดช่องแทนดำหรือเห็ดมันปูดำนะคะเบิ่งพี่น้องเบิ่งขึ้นไปพุ่นน่ะ โอ้แม่นธรรมดาพี่น้องจ้านี่ค่ะ ขอโทษเด้อค่ะข่อยไปเร็วเนี่ยขอยตื่นเต้นพี่น้อง พี่อีกพี่น้องเบิ่งออกเป็นกลุ่มๆแบบนี้ หากินยากเด้อพี่น้องเด้อพี่นะออกไปข้างหลังมาดามแจ๋วเบิ่งพี่น้องนี่ แม่นเบิดค่ะพี่น้องพุ่นน่ะเข้าไปทางป่าพุ่นน่ะโอ้ยมาเก็บนำกันเอาเก็บพี่น้องเก็บปะตัน
Ramasse.
เฮ็ดแนวใดปะนะ
Non, je sais pas pourquoi elle est excitée, elle a pas arrêté de courir.
Elle voit les enfants หมาก็ยากยากพี่น้อง คนก็อยากเก็บเห็ด โอ้ย มาพ้อของดำ ของดำที่หากินยาก เก็บมือเดียวอีกพี่น้องเอ้ย คุณผู้ชายก็ดึงมา เก็บซอยกันบ่ได้ โอ้ย เอาตะกร้ามาให้ข่อยแหน่นี่พุ่นน่ะพี่น้อง นี่ข้างล่างเพิ่นขาเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิได้อยู่ดอกจากตะกร้าอีกตะกร้าหนึ่งเฮ็ดแนวใดปัตตานีพี่น้อง ขออนุญาตเก็บ เก็บบ่สวยปานใดเด้อพี่น้องเด้อ
C'est du stop, maintenant tu restes ici.
พ่อกับลูกมันด่ากันอีกแล้วพี่น้อง หยุมหยุมของดำพี่น้องพะนะโอ้ยมาหยุมนำกันพี่น้อง
Mais c'est pas un détour à faire. Quand ça je la lâche, elle revient là, elle fait un tour.
อือฮึ
Je peux pas faire autrement.
อือฮึ
C'est comme ça, hein.
โอ้พี่น้องหลายหลายมาเก็บซอยกันเด้อพะนะพี่น้องหยุมหยุมมันม่วนนำกันดอกมันเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเห็ดมันปูดำนี่ ดอกมันสิน้อยๆนี่ค่ะ ดอกเป็นแบบนี้ค่ะค่ะพี่น้องสวย Vers l'arbre là, il y a tout plein. Va pas. Dun. Va pas là-bas. Tu vas marcher dessus.
Le jaune clair, là?
Hein?
Ça?
Non, non. L'autre côté là-bas.
Où? Bon, elle va pas trop près des gens, elle, heureusement.
เก็บยากอยู่พี่น้องเพราะว่าดอกเพิ่นน้อยเนาะแต่ว่าก็เก็บม่วนค่ะเพราะมันออกเป็นกลุ่มเป็น
C'est pas possible, des trucs comme ça.
ก้อนพี่น้อง ก็มีดินแหน่จักหน่อย ใส่ถุงเอาเพราะว่ามันเต็มตาพี่น้องเห็ดแต่ดำก็เต็มตาแล้วแต่ว่าเห็ดอันนี้เราสิไปแยกออกเอาเห็ดอันนี้เราสิผัดสดๆกินเลยพี่น้องจ้าถ้าได้หลายก็สิแบ่งหมู่ หามัน เดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งว่า ตากมันสิเหลือส่ำใด มาดามแจ๋วได้มันปูแดงมาอยู่ แต่ว่าตากแห้งไปเลยเด้อกะจี๊ดหนึ่ง อันนี้ก็สิคือกันหั่นล่ะพี่น้อง ตากออกมาสิบ่เหลือหยัง ตากไปกินเนาะพี่น้องเนาะ ยามมันหลายเด้พี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ อันนี้ดอกใหญ่เพิ่น ก็สิมีจุ่มดอกใหญ่ดอกน้อยจั่งซี้พี่น้อง อันนี้จุ่มดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ย ยามเพิ่นใหญ่เพิ่นก็ใหญ่เติบอยู่เด้อนี่ อย่าว่าเด้อนี่ เบิ่งแหน่พี่น้อง นี่ข้างล่างสิเป็นแบบนี้ โอ้ย โอ้ย หลายคัก เก็บซอยกัน เก็บซอยกัน มันคักมื้อนี้ เห็ดก็เกิดกับดินกับดอน โอ้ย งามคักพี่น้อง หั่น เกือบเต็มถุง นี่น่ะพ้อเห็ดพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งนี่ นี่ค่ะ งามๆเลย นำจับนี่น่ะ <laughs> ก็เลยพ้อเห็ดพี่น้อง
Non.
อย่าดื้อ อย่าดื้อลูก ให้แม่เก็บก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิพาเมือ นี่เบิ่งแหน่พี่น้อง ดอกบักย้อย ตาสะออนเนาะ เก็บม่วนแท้เด้พี่น้องค่ะ พ้อเป็นหมู่ๆนี่ เก็บอย่างม่วนเลย เอ้า ตะกร้าข้อยคือเต็ม เอาใส่ๆ บัดตานี่ นี่อีกพี่น้อง โอ้ย นี่สวยอีหลีค่ะ นี่อีกพี่น้อง โอ้ย เต็มกำแล้ว โอ้ย พี่น้องจ้า นี่ ดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆมื้อนี้ ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้อง บ่มีดอกน้อยๆเลยค่ะ พี่น้อง อันนี้แต้ดำ มื้อนี้หมานหลายเห็ดแฮงพี่น้อง หมานทั้งเห็ดแต้ดำ เอาเต็ม หมานทั้งเห็ดอันช่องแท่น เห็ดมันปูดำ มึงค่ะ สวยๆเนี่ย ขึ้นออกข้างหน้าเต็มพี่น้อง พี่น้อง เก็บนำกันม่วนๆพี่น้องจ้า ข้อยตื่นเต้นตลอดพี่น้อง เก็บเห็ดนี่ เก็บผู้เดียวก็ยังตื่นเต้นเลยเดี๋ยวนี้ มื้อนี้ได้น้องนีน่ามาเป็นหมู่กับอันคนขับรถมานำพี่น้อง มื้อนี้เป็นมาดามมีคนขับรถ แต่ว่าปัญหาก็คือ น้องนีน่าก็หนีเที่ยวดูดูพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้เก็บเห็ดบ่ค่อยม่วนปานใด <laughs> เก็บไปอันแล่นนำกันไปพี่น้องจ้า พะนะ มีแต่ดอกงามๆ หมู่ใหญ่ๆเลยพี่น้องจ้า พ้อที่สองสามหมู่นี่ก็เต็มเด้พี่น้อง เต็มตะกร้าเด้ ถ้ามันใหญ่เนาะค่ะเนาะ เก็บม่วนแท้เด้พี่น้อง เห็ดอันนี้อย่างแพงเด้อ บอกพี่น้องแล้วบอกพี่น้องอีก บ่แม่นว่าบ่มีค่าเด้อพี่น้อง เห็นว่าดำๆนี่ โอ้ย อย่างแพงพี่น้อง ออกมาริมตลิ่งน้ำพี่น้องเบิ่งพุ่น ลงไปริมตลิ่งน้ำ นี่ งามเลย บ่ค่อยเก็บพี่น้อง ย้านเพิ่นหักเนาะ พุ่นน่ะ โอ้ย มื้อนี้ได้แต่ดอกสวยๆพี่น้องจ้ะ ออกมาตามตลิ่งน้ำนะคะ เออ เห็นอีกบ่ น่ะ เอาบ่ นึกว่าเห็นอีก โอ้ย ส่ำนี่ก็บ่เบิดเลยล่ะ มันหลาย อือฮึ นึกว่าเอิ้นข่อยไปเห็นเห็ดอีก ปวดหลังเลยเด้นี่ นั่งไปนั่งมานี่ พะนะพี่น้อง เฮ้ย ออกอยู่ริมตลิ่งตะน้ำพี่น้อง ตอน้ำไปนี่ งามหายงามขาด พะนะ โอ้ย นี่พี่น้อง เกิดนำเหง้าไม้จังซี่ งามแฮงค่ะ โอ้ย เก็บเข้าไปข้างในหมด โอ้ย เก็บม่วนๆนำกันจ้ะ ไป ค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เต็มตาคือเก่าเนาะค่ะ เห็ดแตดำสวยๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ก็ได้เห็ดเผิ้งหวานมานำ เห็ดผสมเห็ดรวมมื้อนี้ แล้วก็อีกถุงหนึ่งก็เก็บใส่ถุงก็คือเห็ดอันมันปูดำเนาะค่ะเนาะ เอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้ละค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม ให้กำลังใจมาดามแจ๋วแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศสวยๆ เมืองสวิตเซอร์แลนด์มาฝากกันจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ